สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ คนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับอ่านะครับก็เอาเป็นว่านะครับลงคลิปเหมือนเดิมดีกว่านะครับเนาะถึงจะลงช้าลงเร็วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนเดิมนะครับเนาะเออนะครับบางทีก็อาจจะลงช้าบางทีสมาชิกบางท่านอาจจะ ไม่มีเวลาดูนะครับเนาะอ่านะครับเอาเป็นว่าลงเหมือนเดิมเนาะเออนะครับมันจะเข้าจะหลุดก็มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับแล้วแต่บางงวดนะครับถ้าจะให้เข้าไปทุกวันมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งในวันนี้เนาะเออนะครับยังดีนะครับที่มาในกว่าจะมาได้ก็น้อยสุดท้ายเลยนะครับเรามาดูผลกันเลยนะครับในวันที่สิบนะครับ พิเศษนะครับออก เจ็ดสามสี่ศูนย์ห้านะครับ ให้เด่นแปดเด่นเจ็ดไม่มีเลยนะครับเนาะส่วนเจ็ดสามนี้ก็ไปเข้าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบเนาะก็หลุดไปนะครับ ธรรมดานะครับออกหกสามเก้าสี่สอง หลุดเลยนะครับ <laughs> ก็ไปเน้นให้แปด แปดไม่มานะครับ กว่าจะมาได้นะครับก็ vip นะครับ vip ออกสามสี่ห้าสองเจ็ด นั่นแหละครับก็มาสองเจ็ดตรงๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับถ้าไหนที่ ยังติดตามไปถึง vip นะครับเนาะถ้าไหนที่วันนี้ไม่โชคดีผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่ะนะครับสำหรับในวันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะมีหวยลาวด้วยนะครับหวยลาวในงวดที่แล้วนี่มาในตัวกันเนาะเออนะครับเสียดายนะครับตัวเด่นให้ไปก็มีเก้าอยู่นะครับแต่ไม่ได้จับไปเก้าสองก็มีเก้าสาม เก้าสี่ออกมาเก้าสองซะงั้นนะครับเนาะอ่านะครับก็นี่เลยครับมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับปรับปนกันไปก็เหมือนหวยฮานอยเนาะยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยหวยไทย นะครับแล้วก็จะเป็นหวยลาวเนาะอ่านะครับก็มาดูกันนะครับสำหรับในวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยใครที่กดแล้ว กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยิ่งเห็นไลค์เยอะเห็นคอมเมนต์เยอะนะครับก็ยิ่งมีกำลังใจในการไปคิดสูตรหาสูตรนะครับมาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูกัน วันนี้วันที่สิบเอ็ดนี่ เอาแท้ครับวันนี้ เอาแท้ทุกๆวันนี้ไม่มาเลยนะครับเนาะเออนะครับก็ยังดีที่ vip มาเมื่อวานนะครับ สำหรับในวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับฮานอยพิเศษ ก็จะมีในเด่นเก้าแล้วก็เด่นศูนย์นะครับ ถามผมเน้นตัวไหนจะรูดตัวไหนนะครับวิ่งตัวไหนตัวเดียวขอตัวเดียวเนี่ยเถอะนะครับ เอาเก้าก็ได้ศูนย์ก็ดีนะครับผมไม่กล้าเน้นให้เลยนะครับก็จับไปนะครับตามดวงเนาะเออนะครับ ส่วนแปดคู่ที่ให้เน้นนะครับ ก็จะเป็นเก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับก็จะเป็นแปดคู่ที่ให้เน้นไป สำหรับในตัวกันก็จะเป็น เก้าหก นะครับแล้วก็ศูนย์หกเนาะเออนะครับก็จับตัวกันไว้ด้วยนะครับถ้าท่านไหนทุนน้อยนะครับก็จับเอาแค่แปดคู่ก็ได้นะครับเนาะถ้าดวงจะถูกนะครับยังไงซื้อยังไงก็ถูกอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ถ้าท่านไหนทุนเยอะนะครับอาจจะลองตัวกันเผื่อไว้นะครับตัวกันอาจจะไม่ต้องกันเยอะไว้ก็ได้นะครับกันเผื่อไว้มีทุนเยอะนะครับก็ลองจับไปนะครับอาจจะ โชคดีถูกในตัวกันเนาะเออนะครับก็ถ้าไม่มาทั้งตัวกันแล้วก็ตัวเน้นเลยนี่ก็ วันต่อไปก็ค่อยลุ้นกันใหม่นะครับเนาะอ่านะครับมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับ ส่วนสามตัวก็จะมีศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็ศูนย์อ่าแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ แปดนะครับ นี่นะครับก็จบไปแล้วหนึ่งหน่อยนะครับถูกใจกดไลค์ไม่ถูกใจก็กดไลค์นะครับไม่ชอบผมก็กดไลค์นะครับชอบผมก็กดไลค์เออนะครับไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับเนาะ <laughs> อ่ะนะครับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับวันที่สิบเอ็ดนี้ก็จะมีเด่นศูนย์ แล้วก็เด่นหนึ่งนะครับ ขอแก้คืนหน่อยเถอะนะครับเนาะฮานอยปกตินี่ไม่มานะครับไม่มากี่วันแล้วสองวันหรือเปล่านะครับเนาะอ่านะครับถ้าจำไม่ผิดก็ ประมาณนั้นนะครับสองวันสามวันหรือเปล่านะครับเนาะเออนะครับอ่ะนะครับก็ขอให้มานะครับในวันที่สิบเอ็ด จับคู่แปดคู่ตัวเด่นก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็ หนึ่ง ห้านะครับแปดคู่ที่ให้เน้นไปตัวกันก็จะมีศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับในสองตัวสามตัวก็จะมีสาม ศูนย์ สอง สามหนึ่งสี่ สามศูนย์ห้านะครับจบไปแล้วนะครับสองนอยนะครับอ่านะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่าต่อไปเป็นนอย vip นะครับ vip วันนี้ก็จะเป็นในเด่นศูนย์แล้วก็เด่นหนึ่งนะครับ vip นี่ช่วงนี้ก็ฮอตได้เกินนะครับก็มานะครับมาทุกวันเลยนะครับช่วงนี้นี่อาจจะไม่มาตัวเจาะนี่ก็มาในตัวเด่นนะครับ ซึ่งในวันนี้วันที่สิบเอ็ดถามผมว่าผมชอบนอยไหนที่สุดผมชอบนี่แหละครับนอย vip นะครับเน้นเลยครับ vip วันนี้เป็นเด่นศูนย์เด่นหนึ่งเน้นรูดฟันตัวไหนก็ได้ศูนย์ก็ได้หนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ดีหนึ่งก็รวยนะครับเนาะอ่านะครับจับคู่แปดคู่ก็จะมีศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับแปดคู่ที่ให้เน้นตัวกันก็จะมีศูนย์ ห้าเนาะ แล้วก็หนึ่ง เจ็ด ส่วนสามตัวสามตัวสามตัวก็จะมีสาม ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก สาม ศูนย์ เก้านะครับก็จบไปแล้วทั้งสามนอยเนาะอ่านะครับหวังว่าจะถูกใจชอบใจกันนะครับสำหรับใน ฮานอยทั้งสามนอยเลยนะครับก็ สำหรับนะครับ อ๋อนะครับพอดี จะสงกรานต์แล้วเนาะผมก็จะกลับบ้านนะครับท่านไหนที่พอดีผมก็อยากจะทำผ้าป่านะครับกองบุญนะครับเนาะเออนะครับสำหรับเผื่อจะได้เผื่อสมาชิกนะครับอยากจะได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับเดี๋ยว ช่วงสงกรานต์เนาะอ่านะครับหาผ้าป่านะครับเอาเงินเข้าวัดเนาะเออนะครับหวังว่าจะได้มีบุญสัมพันธ์กันหวังว่าจะได้ร่วมบุญกันกับสมาชิกนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับเผื่อสมาชิกท่านไหนนะครับอยากจะร่วมบุญด้วยกันกับผมนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับเอาเงินเข้าวัดเนาะเออนะครับผมเชื่อว่านะครับเรามาได้มาพบมาเจอกันแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะครับเนาะเออนะครับครั้งก่อนชาติก่อนเราก็คงทำบุญร่วมกันมานะครับก็หวังว่าจะได้ร่วมบุญกับสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาบอกให้ฟังอีกครั้งนะครับนะอ่านะครับก็ขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สิบเอ็ดนะครับหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าถ้าในคลิปนี้มีวาจาใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรผมก็ต้องนะครับกราบขอโทษขออภัยทุกทนทุกทนอะไรทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ